สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทุกคนทำเสียงแจ้งเตือนเวลามีคนกดหัวใจให้เรานะคะ ทุกคน
ต้องมีคนเปิดเลย
หากเราแบบว่าพูดผิดหรือออกเสียงอะไรผิดไปต้องขออภัยด้วยนะคะ ปกติเราไม่เคยมาสอนมาทำคลิปสอนอะไรใคร อาจจะมีผิดพลาดกันบ้าง เพราะว่านี่จะเป็นคลิปแรกที่เรามาสอนทุกคนทำนะคะ เออเนื่องจากมีน้องใน TikTok คนนึงค่ะเขาบอกว่าให้สอนวิธีทำหน่อย ซึ่งเราก็รับปากน้องไว้แล้วว่า เออ เดี๋ยวว่างแล้วมาทำให้นะคะ แล้วตอนนี้เราก็ว่างแล้วเราก็เลยจะมาสอนค่ะ เริ่มแรกค่ะ ทุกคนต้องมีบัญชีของ Dfinity ค่ะ เออสำหรับคนที่ยังไม่มีบัญชีนะคะ เราก็กรอกเอ่อชื่อเว็บแล้วก็เข้ามาได้เลยค่ะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ในส่วนของหน้าเว็บ แล้วเราก็ต้องมีบัญชีของเขา ซึ่งเราสามารถล็อกอินด้วยบัญชี Google ของเราได้เลยค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราล็อกอินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้หน้าหน้าแบบหน้าตาแบบนี้ค่ะ ในส่วนของเอ่อหน้าล็อกอินเมื่อกี้ค่ะ มันจะอยู่ในส่วนของ Setup ถูกไหมคะ แล้วก็ Set เออพอเราล็อกอินแล้วค่ะ หน้า Setup เราจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ค่ะ ให้เราแบบว่าใส่ตัวเอ่อ Account ของ TikTok ที่เราจะทำนะคะ ในส่วนของเสียงกดหัวใจจะอยู่ในเมนู Action and Event นะคะ ให้เราเข้ามาหน้านี้ค่ะ แล้วเราก็มา create new action กันค่ะ แล้วเราต้องการให้มันเล่นเสียงใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาเลือกเป็น play audio ค่ะ แล้วก็เปิด เอ่อ เลือกมาเรามาเลือกเสียงกันได้เลย เอ่อ ขอดู สมมติว่าเราเสียงนี้แล้วกันเนาะ โอเค เราเอาเสียงนี้เป็นเสียงที่เราจะใช้ แล้วก็ apply ไปได้เลย แล้วก็มา เอ่อ ในส่วนของตรงนี้ทุกคน ตรงสกรีนนะคะ มันจะมีให้เราเลือก เดี๋ยวเรามาสอน เดี๋ยวตรงเนี้ย มันจะมี เอ่อ เกี่ยวเนื่องกันกันอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราจะบอกว่ามันคืออะไร แล้วก็กด save ไปก่อน อ๋อ ก่อนกด save นะคะ ให้เราตั้งชื่อไว้ก่อน เราจะตั้งชื่อตามชื่อเสียงเลยเป็นเสียงว้าวเนาะของเรา แล้วก็กดโอ เอ้ย กด save เออ เด้งอะไรก็ไม่รู้ ปิดไปเลย ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ในส่วนของ Action ต่อมาค่ะ ในส่วนของ Event ค่ะ ให้เรามากด Create New Event เหมือนกัน แล้วก็ให้เราเลือกเป็น Everyone ก็ได้ เพราะว่ามันจะเป็นทุกคนที่กดให้เรา แล้วก็ต่อมาค่ะ จะเป็นในส่วนของที่เราต้องการเลือกและ ก็คือเราจะทำเสียงหัวใจ กดใจใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นตัวนี้ ก็คือ sending light เราก็เลือก เลือก เลือกเป็นอันนี้ แล้วต่อมาค่ะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นจำนวนหัวใจที่เราต้องการให้เขากดแล้วจะมีเสียง สมมุติว่าเราใส่ไว้ สิบห้า ใจเขากด สิบห้า ครั้ง มันก็จะมีเสียงว้าวที่เรา setting ไว้ตรงนั้นข้างบนตรงตัวของ action นะคะ ดัง เอ่อ อันนี้ตรงเนี้ยค่ะ แล้วแต่ทุกคนเลยว่าจะใส่เท่าไหร่ ในส่วนของตัวเราเราจะใส่เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ ใจ แล้วก็จะมีเสียง โอเค ต่อมาก็จะเป็น action ที่เราใส่ไว้ใช่ไหมคะ มันก็จะมีให้เราเลือกเลย ก็จะเป็นตัวว้าวที่เราทำไว้เมื่อกี้ แล้วเราก็ save ได้เลย ไอ้ส่วนของตัวข้างล่างอะค่ะ ทุกคน มันจะเป็นแบบ random ถ้าเราทำ action ไว้หลายตัวใช่ไหม สมมุติว่ามีเสียงว้าวหนึ่งว้าวสองว้าวสามอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราสุ่มไว้ตรงเนี้ยค่ะ มันก็จะแบบว่าสุ่มเสียงให้เวลามีคนกดหัวใจให้ จะไม่เป็นแค่เสียงว้าวอันเดียว ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็กด save เออ มันขึ้นอีกแล้ว ต่อมาในส่วนของสกรีนหนึ่งที่เราพูดไว้ตรง action นะคะ ทุกคนก๊อปลิงก์ตรงนี้ กดกดจิ้มจิ้มที่ลิงก์แล้วคลิกทีหนึ่งค่ะ มันจะ copy ให้เราเลย แล้วก็มาเปิดหน้า TikTok ของเราค่ะ แล้วก็เพิ่มเป็นแหล่งที่แหล่งที่มาค่ะ แล้วก็เลือกลิงก์ แล้วก็เพิ่มเลย แล้วก็ใส่ลิงก์ไป แล้วก็กดเพิ่มแหล่งที่มา มันก็จะเป็นตัวนี้ แล้วแล้วเวลากลับมาหน้านี้ค่ะ พอเราใส่ใน TikTok แล้วใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นเป็น ready ค่ะ ก็คือพอ status มันพร้อมใช้งานแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราไม่เอาลิงก์นี้ไปใส่ไอตัวที่เรา setting ไว้ที่เป็น action กับตัว event นะคะ มันก็ไม่สามารถใช้งานได้ ทุกคนอย่าลืมเอาลิงก์ไปใส่ใน TikTok กันด้วยนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เอ่อ ไอส่วนของตัวขอเสริมนิดนึงนะคะ ไอส่วนของตัวที่เป็นสกรีนหนึ่งอะค่ะ ทุกคนต้องทุกคนมันมีให้เลือกหลายตัวใช่ไหม ทุกคนอยากได้ตัวไหนที่เป็นสกรีนหนึ่งสองสามอันไหนก็ได้แล้วแต่ทุกคนเลย ทุกคนทุกคนต้องเลือกให้ตรงกับที่ทุกคนทุกคนเอาลิงก์ไหมวะ เราอาจจะพูดเพี้ยนไปว่าเราต้องขออภัยด้วยว่าเราก็ตื่นเต้นนิดนึงเพราะเราไม่เคยสอนใครมาก่อน อาจจะเบลอๆวุ่นวายนิดนึงนะคะ ตรงนี้เราต้องเลือกให้ตรงกับไอตัวข้างบนนะ เราก็สามารถใช้ได้ แล้วเราเออเราก็อยากทำตัวอย่างให้ดูนะ แต่มันไม่ได้ขึ้น stream อะเราก็ทำให้ดูเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นเสียงที่เราเลือก เราสามารถกดเล่นตรงนี้ได้นะ เออแล้วก็ในส่วนของตัวนี้อ่ะทุกคนมันสามารถ add เพิ่มได้ด้วยนะว่าอยากใส่อะไรอีก เออเหมือนเราอยากใส่เป็นแอนิเมชันอื่นๆก็ใส่ได้เหมือนกันค่ะ แล้วแต่ทุกคนอยากเล่นเลย แต่เหมือนเราทำแค่เสียงอย่างเดียวเราก็ใส่แค่ตรงนี้อย่างเดียวเลย ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้างงตรงไหนก็ทักมาถามได้นะคะ เราอาจจะพูดผิดไปบ้างพูดเพี้ยนไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ ฝากคอมเมนต์ แนะนำเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา แบบแนะนำทริคต่างๆให้ถ้าทุกคนอยากรู้ก็ลองคอมเมนต์มาได้ ถ้าสงสัยอันไหนเดี๋ยวเรา ถ้าเรารู้เดี๋ยวเราจะมาสอนอีก บ๊ายบายค่ะ